เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้องเด้อ คำบวมๆ พี่น้อง มาพี่น้องมา สุดท้ายท้ายสุด ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง ได้เมนูโปรดอีกแล้ว นี่เลยครับ 30 กีบพันตับ มาเด้อครับเด้อ มา อยากให้จวดก็สิจวดให้พี่น้อง มื้อนี้ มาเด้อครับเด้อ <coughs> Xin chào, Đại ơn, cơm với nhau. <laughs> My friend from around the world, come to join with me. This one I have cow stomach and liver, cow liver together today. โอเค บ่ว่าระยะห่างพี่น้อง นิดนึง โชจู มา <laughs> ได้อัวเสี่ยวเหวยเยา <laughs> มา โพสพี่น้อง โพส มา บ่ว่าระยะห่าง มาเด้อครับเด้อ ทางไกล ทางไกล 30 กีบพันตับ พันต้นหอม แซ่บ แล้ว คำบวมๆ พี่น้อง ลืมใส่ไม้นะ ต้องถอนนะครับพี่น้อง พันตับเลย นี่ แบบเข้มข้นเลยครับ น้ำจิ้มแจ่วเพี้ย มาพี่น้อง ครับ ถูกใจคักพี่น้อง มา แซ่บ มา คำใหญ่ที่นำ เอาไปเที่ยวนั่นเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ <laughs> เข้ากับเหล้าหลายพี่น้อง โซจู ธรรมดามาก สู้วอดก้าบ่ได้ครับพี่น้อง มา อู้ เริ่มเผ็ดละ เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอด ครับ ราดแล้วก็ตัก ซดเลย มา ว้าว Rất ngon. มา สุดยอด มา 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 ราดเลย เผ็ดเด้อพี่น้อง นี่เผ็ดอยู่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นหยังคือกินบ่เผ็ดบ่เบิด อันน้ำจิ้มก็เผ็ดแล้ว มีพริกก็เผ็ดแล้วครับ โอ้ เป็นท็อปปิ้ง ถึงกินบ่เบิดก็เป็นท็อปปิ้งพี่น้อง มา สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง เนาะ เอาคำโปมๆ จังซี่ล่ะ มาพี่น้องมา สุดท้ายท้ายสุด สุดยอดพี่น้อง อ่ะ สุดท้ายท้ายสุด นี่เลยครับ มา โอ้ย มา สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง Prost. Cheers. อ๋อ แซ่บหลายเบิดเกลี้ยงพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมก็ว่าส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ มื้อหน้าจะหามื้อแซ่บๆ มากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ